พรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ใช่จ้ะ
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ อันนี้ อันนี้อ่านุ่นอ่านดิ
น่าจะกางเกงลิซ่าคอตตอน
อะไร ลิซ่าคัตตอนอันนี้นะ ลิซ่าคัตตอนบูซ่า
น่าจะเหมือนน่าจะเหมือนเซตไอที่เราเปิดเมื่อวาน โอเค
ก็มีมี sport bra นับดูมีกี่ลูก ลูกค้าค่ะมี sport bra เข้านะ sport bra นุ่นนับ sport bra ดิ เนี่ยค่ะกำลังเช็คของอยู่นะคะอันนี้พี่ปิ๊กอยู่ที่โกดังใหญ่นะคะ sport bra มี sport bra แล้วนะคะใครจะเอา sport bra นะมีแล้วนะ
ประมาณหนึ่งสอง
กี่ลูก ถ้าใครจะเอา sport bra ทักหลังไมค์เลยค่ะถ้าเกิดว่าแปดลูกเนาะถ้าเกิดใครกลัวไม่ทันนะคะไม่ทันไลฟ์สดพรุ่งนี้ทักมาหลังไมค์ค่ะ
ประมาณแปดลูก
ก็ให้ราคาทุนไปเหมือนกันนะคะ อันนี้ซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ซูเปอร์ฮีโร่ กี่ขาไม่รู้เนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่ตีไป
ขาขาห้า
ขาห้าใช่ไหม
ห้าลูก
สิบห้าลูกอันนี้สิบห้าลูกแล้วก็ ไอตัว เสื้อเสื้อแฟชั่น A แฟชั่นไซส์ปกติ A บวกน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบลูกได้ไหมสวัสดีค่ะ
ติดแต่ว่า ขาอะไร ขาสี่
สวัสดีค่ะทักทายนะคะพรุ่งนี้เตรียมตัวนะ นะคะพรุ่งนี้เตรียมตัวนะคะ
สี่
เสื้อขาวสวยมาก ทั้งเสื้อขาวทั้ง อะไรเยอะนะคะ อันนี้ชุด อันนี้เป็นแสกปักเลื่อมนะคะ นะอันนี้แสก
ซิลไนลอน
แสกปักเลื่อม
เขียนละสิ
ไอซิชุดนอนไง
อ๋อ
ชุดนอนมีกี่ลูก
สาม
สามลูกสามลูกจดมา อันไหนที่มันเป็น อันไหนที่มันเป็น รายการเอออย่างละไม่เยอะ สวัสดีค่ะกำลังเช็คของให้สวัสดีนะคะทักทายจ้ะ ทักทายเลยนะคะพรุ่งนี้ค่ะโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะไม่ลืมค่ะนะคะโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ใครที่รอ sport bra นะคะ sport bra มาแล้วนะคะทักหลังไมค์เลยนะคะ sport bra ของโกดังเราจัดไปเลย นะคะ เสื้อแฟชั่นสวยมาก แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เสื้อ สดมากนะคะอันนี้เสื้อยืดนะคะเสื้อยืดเสื้อยืดสุภาพสตรีนะคะสวยมาก นะคะของที่มีเนาะ เยอะมากนะคะของเนาะ ค่ะเยอะมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดโปรให้นะคะ เดี๋ยว นุ่นกำลังไล่จดอยู่ list รายการ นะคะพอดีต้อง list รายการก่อนนะก่อนทำโปรเนาะนะคะก็ list รายการก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อจะง่ายนะคะเวลาทำโปรนะคะกางเกงนอนนะดูกางเกงนอนกางเกงนอนเน้นลายสกอตมากนะคะ นี่กางเกงนอนตรงนี้ เนี่ยค่ะอันนี้กางเกงนอนนะ เนี่ยค่ะ กางเกงนอนเนี่ยเน้นแบบสกอตแบบจัดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ปิ๊กทำโปรให้ก่อนนะคะว่าจะทำโปรแบบไหนดีเพราะว่าเราหนึ่งแถมหนึ่งนะคะพรุ่งนี้นะโอ้สวยมาก หนึ่งแถมหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ เสื้อยืดขาวล้วน เดี๋ยวดูให้นะคะเดี๋ยวดูให้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ปิ๊กขอเช็คของก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว มาไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ